Part of this project, I learned that
ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้อยู่กับ CrazyRobloxian ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมใหม่อัปเดตใหม่ครับทุกคนไปกันเลย
Standing here today, to be the light of hope, to be the light of strength, and to leave my
นี่
นั่งตัวกลมบล็อก
legacy until the last breath of my life.
เลย
Thank you.
ผมจะไปซื้อ
ตอบดีจริงๆท่านผู้ชมครับ
อันนี้ก่อนนะครับทุกคน
เปลี่ยนเสื้อตัวนี้รอไปก่อน เดี๋ยวแม่อาบน้ำเสร็จแล้วค่อยเปลี่ยนเสื้อเดี๋ยวเธอทำเสื้อแล้ว
เดี๋ยว ตอนนี้ขอใส่เสื้อก่อนครับ
มันเป็นเสื้อสีขาวเหมือนกันอ่ะใส่ตัวนี้อยู่บ้านกับตัวนี้
สรุปแล้วเอาไงเนี่ย
ถามสุดท้ายสำคัญมาก
ฮะ
คำถามที่ว่าการเดินทางครั้งนี้
แล้วเดี๋ยวไปนอนไปนอนก็ได้ฮะไปค้างก็ได้
เป็นอย่างไร
สรุปไปค้าง
และความรับผิดชอบ
ค้างโรงพยาบาลหรือเปล่า
จริงๆเนี่ยคำถามยาก
ค้างไหม
ได้ค้างโรงพยาบาล
มากนะ
กี่วัน
วันหนึ่ง
อ่านแล้วตอบ
นี่มันโรงแรมนั่นแหละโรงแรมพญาแหละ
พยายาม 2
พญาไท
<sighs> อยากไปโรงแรมอ่ะ
โอ้แม่พูดเล่นแม่ไม่ได้พาไปค้างโรงพยาบาล
ใช่
คือนอนบ้านน้าปุ๋ยแล้วนอนโรงแรม
Thank you so much for the question.
นอนบ้านน้าปุ๋ยไหมล่ะหรือนอนโรงแรม
Being here is the greatest opportunity I could
ไม่รู้ กลัวไหม
สเปด
ever have in life.
แมจิกคาร์เปต
ลูกก็
And
นะครับ
ไปแน่นอน
learned
นี่
ก็คือมีด้วยสองอย่าง
ผมจะบินไปสู่
ก็ปลอดภัย
เลยนะครับ
นอนโรงแรมกลับ
How tourist is perceived.
ไปพรุ่งนี้
ผมบินเข้าไปแล้วมาถึงตรงนี้แล้ว
ไปไหวไหมล่ะพรุ่งนี้
นะ
And all the girls, including everyone
มันก็จะแก้บนได้ประมาณบ่ายโมงอะไรเงี้ย
Random Flow นะครับ
ติดอะไรไหมอะ
that look up
ไม่ติดนะ
because I always
มันแก้ได้ใช่ไหมล่ะบ่ายโมง
who you are and no matter how old you are, no matter what title you hold in your life, there is always
ไปขับไปขับกลับ
a person next to you, whether it's a child, whether it's an
แล้ว คือไป นู่นเลยหรือว่า
it could even be
ไปนี่แล้วกลับมาบ้าน แล้วก็พรุ่งนี้เช้าก็ไปแล้วขับกลับ
that look up to you in a way. And the best way to lead people is to lead with the gracefulness in your actions.
ไม่เอา นอนโรงแรม
That is the big thing we
แล้วแต่
มันคือ Backroom นะครับทุก
do, especially
คน
in our world. Thank you so much.
ขับมานอนนี่
ผมจะไปที่เฟียสมินอีกครั้งแล้วว่าจะเป็นยังไง
ท่านผู้ชม คำสำคัญที่สุดก็คือว่า ใช้การกระทำ เสียงเนี่ยจะดังกว่า
มันเหมือนเดิมอยู่นะ
ท่านผู้ชมฮะ นั่นทำให้
เหมือนว่า
เข้าสู่ในช่วงการประกาศผลการ
ไปที่ Test Place
ประกวด Miss World 2025 จูเลียมอลลี่ซึ่งเป็นประธานองค์กร
Test Place
Miss World เป็นผู้ประกาศผลการตัดสิน รองอันดับ 3 อันดับ 2 รองอันดับ 3 คือนางงามจาก
และตึ๊ด
ไหนล่ะฮะมาร์ตินิก แล้วก็รองอันดับ 2 คือโปแลนด์ แล้วก็เข้าสู่ช่วง 2 จุดสุดท้าย เป็นสุชาตาช่วงศรีจากไทยแลนด์ และนางงามจากเอธิโอเปีย และผลการตัดสินก็ปรากฏว่าโอปอลสุชาตา คว้าตำแหน่งและมงกุฎมิสเวิลด์ เป็นมงกุฎประวัติศาสตร์
เทน้ำไม่เยอะ
Congratulations to Ethiopia on being
โอเค ผมจะไปอีกครั้งนะครับทุกคน
Now Christina Piskova will
เดี๋ยวผมก็จะไปที่
ครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่รับมอบรางวัลสายสะพาย
Wonderful
เดินขอบคุณ แล้วก็รับมงกุฎสวมใส่ เธอหลับตา มันคงเป็นความฝันของผู้หญิงคนหนึ่งจริงๆ โอปอลคืออดีต เรียกว่าอดีตได้ไหม รองมิสยูนิเวิร์สอันดับ 3 เมื่อปีก่อนนะครับ
ค่ะ
และเมื่อเธอมาคว้าตำแหน่งมิสไทยแลนด์เวิลด์ล่าสุด เธอถูกปลดออกจากการเป็นรองอันดับ 3 มิสยูนิเวิร์ส แต่เธอระบุว่าก็เคารพการตัดสินตรงนั้น และตัด